มันเยอะ
ไม่รู้ เหนื่อยปะ
นี่กันล่ะ ไอ้ถ้ามาตีนะมาก่อนว่าหออะโนมันนี่กันแล้ว หนูเคยได้ยินแค่หออะโนหัน
โต๊ะไม่ได้ปิดปิดโต๊ะ
พี่ ถ้ามาว่ามันถูกหรือผิด ถ้ามาหรือถ้ามาตี หออะโนมันฮือโกน มันมีแต่โมอะโนมันเนี่ยป่ะ หรือว่ายี่มันจะไง หอยี่มันจะไง
โอ้อะโนมันนะ
หออะโนหออะโนหัน มันมาจากไหนอ่ะ ไอ้หอหออะโน มัน หนูไม่เคยได้ยินเลยหนูได้ยินหนูเคยได้ยินแค่หมออะโนมันอันนี้หอ
อืม
มัน
อืม
หันไม่ออกปากนี่มัน
เออเหมือนกันพิษเด็กเดียวปากเก่งออกเสียงพิษ
ไปเรียนมาไม่ไป
อืม เนี่ยปะ
น่าจะปาจริงๆ ไปเรียนมาไหม
แล้วก็ปาดมั่งเลย <coughs> โออะโนมัน
หออะ โน มัน หนู หนูก็ได้ตั้งแต่เด็กว่ามันอะหออะโนมันเลยเนาะอะไรปะมันมาจากไหน ปะมันลูกแล้ว หนูชอบตรงนี้ วันนี้หันไม่ออก หันไม่มัน มันนั่นหัวแรง
เฮ้ยมันบอกว่าโอโออะ โมโอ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 อะไรเลย
หอ อะ โน หอโมอะโน
มัน
ไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าหอโนหออะโน มัน หนูจำได้เลยว่าถูกอะหออะโนมัน หนูงงเลย
เฮ้ยมันอ่านว่าเบื่อเร็วโอโออะ โอโออะโม นะโนอันเน
โอ้ย
เดี๋ยวมัน
หอดีก็ว่าพูดว่าหออะโนฮะหออะโนมัน
แต่ถึงปิดไหมคำนั้นนะ แต่รูป
อันนี้ อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็ถูกควันก็ถูก
อืม อืม
แต่ว่ามันต้องเขียนแค่พยัญชนะหน้าเลโก้ตรงกลางแล้วไม่ต้องเขียน
เออ เออ
โทษแต่ว่า หนูต้องใช้คำเดียวกับคุณนะหออะโนมันมาจากไหนกูหนูต้องใช้นั่นเลย
เร็วเร็วก็มันพิษกันนะโนอะโนโนโนมันนั้นพิษเอง โอโออะโนหันนี่
หอโมอะโนมันไม่อีกมัน
มันเด้อ
อันนี้มัน
อ๋อ เฮ้ยเว้ย อืมเหนื่อยปะ
หนองเนื้อก็ปลาเลย
อ๋อทำ
หนูให้ปลาซ้อนหรือว่าหนูซ้อนปลากันเหลหนู ถ้าหนูให้หมาซ้อนหมาซ้อนนะเนี่ยเซ็ตไปเลย
จริงเหรอ
ไปเซ็ตเลย
ปะก็ฝีมืออยู่นะน้องนะ
เออฝีมือเดี๋ยวหอ อะ โน มัน ผู้ชายชาวไม่แต่ใครจะเข้าใจ
อืม อ่า
หรือของหนูก็มีตั้งหลายนามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคทำเก็บทำ
ตั้งห้านาผู้ชายชาไม่นั่น อะไรจะเซ็ต
อืม
โอ อะ โน มัน มันมีกันละ
อืม
หอหนูเคยได้ยินหออะโน หัน หอโมอะโนมันไม่มันนี่หออะ โน มัน มันนั้นโมอะโนมันเลยปะหอหีบหอหีบไม่มี ไม่มีใครมองมาสระอะนอนู อันนี้หอหีบมี ไปเอาหอหีบมาใส่หอหีบมันไม่มี
อืม อ๋อ พิษจะตกลงว่านั้น พิษไหม
มันนี่โทกแต่ว่าเท ว่าคุณพิษ
จริงเหรอ
หออะ โน มัน นอเลือเฉียเลยแต่ปะ จะซ้อนสัตว์ไหมนี่วันนี้
เคไปทำกันนะ
เดินนะซ้อนภาษาอะไรแต่นอ
เออชวนไปได้ที่นี่
ภาษาไทยแล้วเร็วสะกดยังไม่เป็นเลย หออะโนมัน ไปเรียนมาไม่ไป
เพื่อนก็ลืมมั้งไอ้นานๆ
มันต้องมาเล่นกับหนอนหนอนเล่นกับปลา
เดี๋ยวพูดว่าปลากับน้อง
หนอนแต่พัว
อืม